อันนี้คืออะไร
คืออะไร พริก
พริก ขี้หนูสวน
อันนี้พริกขี้หนู
อันนี้พริกจินดาเขียว
อันนี้
อันนี้ขิง
อันนี้
ขิงเหมือนกัน
เหมือนกันทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
อันนี้รู้ไหมว่าเป็นอะไร
ไม้
<laughs> กระชาย กระชาย อันนี้คือกระชายหรือเปล่า
เฮ้ยแม่ทำไมอันนี้มันเหมือนรูปร่างเหมือนตัวประหลาดอ่ะ
<laughs> มันเป็นกิ่งกิ่งไง
ฮะ
มันเป็นกิ่งกิ่ง
กิ่งผีเหรอ
มันเป็นกิ่งเห็นไหมเนี่ย มันเป็นกิ่งขึ้นมา
กิ่งของผีเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย ปิ้ว นี่คืออะไรเจ็บ
มันคือขิงแก่ ผักอะไรนะ
มาเคอรี่
มอคเคอรี่
อยากกินอ่ะ
ขึ้นช่าย
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือต้นหอม
ฮะ อันนี้เหรอ
ทำดีๆเดี๋ยว ของเขาไอเนี่ย อันนี้คือใบอะไร อันนี้คือต้นอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
นี่คืออะไรรู้ไหม อันนี้คือคะน้า
คะน้าเหรอ
ใช่แล้ว
ฉันชอบกินคะน้ายำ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 
<chuckles>